หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพ่อแบงค์จะพาไปหาน้องบิงน้องไบร์ทน้องบิงน้องไบร์ทเนี่ยกำลังเล่นน้ำกันอยู่ไปไปดูกันไปทางนี้เลยครับไปทางนี้ อู้ เดี๋ยวพ่อหันกล้องก่อนอู้นี่ไงน้องไบร์ทอยู่นี่น้องบิงอยู่นี่อู้ตอนนี้นะครับเด็กๆเล่นฟองอ่างน้ำอยู่เอ้ยไม่ใช่เด็กๆเล่นน้ำอ่างฟองอยู่เอ้ยไม่ใช่เด็กๆเล่นอ่างน้ำใส่ฟองใช่ถูกแล้ว ถูกแล้วโอเคตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะครับเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทที่เป็นฟอง bubble แบบนี้เลยนี่ดูฟองเนี่ย นี่อันนี้ห้องนอนของเราอยู่ข้างในนี้น่าสนุกมากๆถ้าเรามานอนในนี้นะแล้วก็เด็กๆเล่นน้ำด้วยเห็นไหมมีที่เล่นน้ำด้วยวันนี้นะครับพ่อแบงค์จะเปิดฟองน้ำให้ดูเด็กๆพร้อมไหมครับพ่อจะเปิดฟองแล้วนะนี่ที่กดฟองมันอยู่ตรงนี้ นี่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  กดปุ่มนี้ ไปแล้วฟองขึ้นแล้ว ฟองขึ้นแล้ว โอ้ ฟองบานเลยฟองบานเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบิ๊กตกบิ๊กตก เปิดฟองแล้วน้ำมันแรงเลยอะน้ำมันเป็นน้ำวนเลยอะเพื่อนๆเด็กๆสนุกไหมสนุกมากเลยมีฟองด้วยโอ้ เดี๋ยว สระผมสระผมเอาฟองสระผม เอเลี่ยนจะจมหงายหน้าขึ้นมา น้องไบร์ทดูหน้าเอเลี่ยนดิไปล้างหน้าเร็วล้างหน้าโอ้ฟองติดเต็มเลยอะ ดูล้างหน้าให้สะอาดเลยนะโอเคโอเคหน้าสะอาดแล้วนอนได้นอนได้ฟองเยอะเลยฟองเยอะ โอ้เด็กๆสนุกกันใหญ่
Swish, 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 all through the town.
โอเควันนี้นะครับพ่อแบงค์มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยเป็นเกมงมสัตว์ปริศนา นี่นี่เด็กๆพ่อแบงค์มีสัตว์ปริศนามาตัวที่หนึ่งเสือ ใส่เสือเอาเสือใส่ไปในน้ำโอเค ตัวที่สองม้าลายเอาม้าลายลงน้ำวิวม้าลายอยากอาบน้ำแล้วโอเค ตัวที่สามยีราฟนี่ยีราฟลงน้ำแล้ว ตุ่ม ตัวที่สี่ช้างบิงเอาช้างไป บิงเอาช้างไปลงน้ำเลยโอเคพร้อมยัง พร้อมจะงมยังใครจับได้หลายตัวที่สุดใครจับได้เยอะสุดเป็นคนชนะหนึ่งสองสามเริ่มได้เอานะครับได้ยัง ตัวหนึ่งแล้วบิงได้หนึ่งคะแนนมาเร็วหาอีกหาอีกใบได้สองตัวแล้วหาอีกเอามาวางไว้ได้ลูกหาแล้วเอามาวางไว้ได้ เอ้บิงได้หนึ่งตัวบิงได้ช้าง นี่ ใบใบได้สองตัวหาอีกใครหาเจอใครหาเจอ โอ้ยเอเลี่ยนมันฝาโอ้ใครจะหาเจอครับเนี่ย ตอนนี้นะครับเด็กๆกำลังงมอยู่อุ้ยน้องไบร์ทเจอ น้องไบร์ทเจอเยอะมากโอ้ยเจอสามตัวแล้วเหลือยีราฟอีกตัวหนึ่งเร็วรีบหาเร็วยีราฟอีกตัวหนึ่ง นี่ไงยีราฟเจอเลย บิงเก่งมากโหน้องบิงหาเองเหรอลูก เก่งมากโอเคล้างมือล้างปากได้
พ่อไม่เล่นเหรอ
อยากให้พ่อเล่นไหม
อยากค่ะ
พ่อลงด้วยนะโอเค มาพ่อแบงค์จะลงแล้วมาแล้วพ่อแบงค์มาแล้วพ่อแบงค์ลงด้วยได้ไหม
ไม่ได้
พ่อแบงค์จะลงแล้วนะหนึ่ง สอง น้ำเย็นมากโอ้ ดูฟองนี่ว้าวนี่เด็กๆเราสามารถจับฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ดูดู เราสามารถดำน้ำได้ไหม
ไม่ว่านะ
อ่าเดี๋ยวพ่อจะดำน้ำแล้วหนึ่ง สองสาม ก็ดำน้ำได้นี่นี่นี่ดูใครอยากได้ฟอง
รู้รู้
พ่อแบงค์มีขวดฟองมาใหม่ หนึ่งสองสาม
อ้าวพ่อ พ่อพ่อ
ว้าวฟองเว้ย จมน้ำจมน้ำโอ้ฟองเป็นเส้นเลยครับเพื่อนๆพอฟองกลายเป็นฟองผสมไปแล้ว
พ่อพ่อพ่อไปเลยพ่อเลยยา
สนุกไหมน้องไบร์ท อ่ะใครจะกระโดดน้ำ ไบร์ทขึ้นไปยืนตรงนั้นเลยครับกระโดดฝั่งนู้นมั่งหนึ่งสองสาม โอ้ น้องไบร์ทกระโดดคนสอง โอ้